คุณผู้ชมคะตอนนี้การบริหารจัดการน้ำเป็นสิ่งที่ทุกเขื่อนทุกอ่างเก็บน้ำค่อนข้างที่จะกังวลแล้วก็มีวินัยในการใช้น้ำมากเพราะว่ามีการคำนวณปริมาณน้ำที่เหลือในการกักเก็บน้ำที่ใช้ได้จริงและน้ำที่ต้องเก็บไว้เพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพของเขื่อนค่ะแต่ก็ดูเหมือนว่าความขอความร่วมมือในการใช้น้ำนั้นบางพื้นที่ก็เกิดปัญหานะคะอย่างกรณีปัญหาการลักลอบใช้น้ำที่ถูกปล่อยออกมาจากเขื่อนปราณบุรีค่ะก็เลยทำให้หัวหน้าโครงการเขื่อนปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เตรียมขอให้ฝ่ายปกครองเข้ามาดูแลปัญหานี้นะคะแล้วก็ชี้แจงว่าการกระทำในลักษณะนี้จะทำให้มีน้ำไม่พอใช้ในช่วงหน้าแล้งค่ะ เขื่อนปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่ในสภาพแห้งขอดจากฝนที่ทิ้งช่วงค่ะโดยมีน้ำเหลืออยู่เพียง 91 ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุ 391 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยแบ่งเป็นน้ำใช้การได้ 74 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งทางเขื่อนจะจ่ายเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในอำเภอหัวหินอำเภอปราณบุรีอำเภอกุยบุรีและบางส่วนของอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เฉลี่ยแล้วไม่เกินเดือนละ 15 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะหัวหน้าโครงการเขื่อนปราณบุรีได้เรียกประชุมเจ้าหน้าที่เขื่อนหลังจากที่เกิดปัญหาการลักลอบสูบน้ำในช่วงเวลากลางคืนโดยเตรียมขอความร่วมมือกับฝ่ายปกครองให้เข้ามาดูแลปัญหาการลักลอบใช้น้ำเพื่อรักษาระดับน้ำในเขื่อนให้เพียงพอต่อการจ่ายน้ำในช่วง 5 เดือนหรือไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
อาจจะต้องอาศัยฝ่ายปกครองในการดูแลป้องกันนะครับ ไม่ให้มีการชักน้ำในช่วงนอกรอบเวร
พื้นที่ไหนครับ
พื้นที่ที่มีปัญหาก็จะอยู่ในพื้นที่ฝ่ายส่งน้ำที่2นะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาค่ำคืนไม่ได้มาจาก
อำเภอของอำเภอ
จะอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอปราณบุรีนะครับ
อ๋อปราณบุรีใช่ไหมครับ
ครับ
โดยในขณะนี้ได้มีการตั้งหน่วยฝนหลวงหัวหินเพื่อที่จะเติมน้ำให้กับลุ่มน้ำปราณบุรีนะคะซึ่งที่ศูนย์ฝนหลวงหัวหินหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการหารือกันกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหลายด้านนักวิทยาศาสตร์พร้อมกับนักบินค่ะหลังจากที่ไปตรวจสภาพอากาศแล้วก็พบว่าอากาศนั้นแห้งมากในช่วงนี้กลุ่มเมฆไม่จับตัวแล้วก็มีลมแรงนะคะซึ่งก็เป็นสาเหตุจากปรากฏการณ์เอลนิโญก็เลยไม่สามารถขึ้นบินทำฝนหลวงได้ค่ะคาดว่าอาจจะต้องรออีก 1-2 วันถึงจะสามารถกลับมาบินได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ